โอ้ยเมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เมื่อก่อนนี่อ้วนชุเลย นะฮะ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ ตื่นวันต่อมาแห้งก็ชอบดื่มที่สุดคือน้ำหวานโค้กเนี่ยเป็นลิตรๆเลย นะครับ ทานเยอะนั่นอะไรก็เลย มันถึงจุดหนึ่งมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันหนักตัวมันฉ่ำเลยมันมีเจอก้อนด้วยเจอก้อน คล้ายๆซีสต์นะฮะ ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นตับแข็งแล้วที่ท้อง ก็ตอนนั้นอายุ46ครับ มันก็ จิตตกหนักเลยนะคิดว่าคงจะตายแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งตับก็คงจะเป็นระยะสุดท้ายพอดีอ่ะมันคำได้เป็นก้อนเท่าไข่ไก่เลยอ่ะ ก็ จะไปหาหมอก็ไม่กล้าไปปรึกษาใครก็กลัว เก็บความทุกข์ทรมานไว้ก็เลย มันหดหู่มันไม่ได้ entertain อะไรแล้วก็เลยหยุดดื่มอ่ะพอดีจังหวะเข้าพรรษาด้วยมั้งปีนั้น เข้าพรรษาก็เลยเอ้างดดื่มว่ะ งดดื่ม คือที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามจะเข้าพรรษาอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าล้มเหลวมาทั้งชีวิต <laughs> ทุกปีอ่ะปณิธานตลอดได้ 2-3 วันก็เอาอีกแล้ว กลับสู่วงจรเดิม พอมาปีนั้นเนี่ยมันคือคนมันคิดว่าตัวเองจะตายแล้วเนาะ มันก็เลย อารมณ์มันพาไปมันก็เลยหยุดได้ทั้งพรรษาเลย นะครับหยุดดื่มได้ทั้งพรรษาเลยก็เลย พอพ้นพรรษาก็เอ้า จะตายก็ตายวะไปดูอยากรู้ข้อเท็จจริง ไปตรวจปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นตับแข็ง ปรากฏว่าเป็นก้อนไขมันเพราะความอ้วนของมันมันมีไขมันเก็บ ผิดมันอยู่ใต้ผิวหนังแต่ว่าชั้นลึกหน่อย นะฮะมันไม่ใช่ไขมันที่ใต้ผิวหนังธรรมดามันลึกลงไปในช่องท้อง มันเลยดูแล้วน่ากลัว อัลตราซาวด์ตรวจอะไรหมดทุกอย่าง ปรากฏว่าเป็นแค่ก้อนไขมัน พวก รุ่นพี่รุ่นน้องพวกอาจารย์ ที่โรงพยาบาล พอดีภรรยาผมเป็นหมอ ก็สนิทกันกับคุณหมอทุกคนในโรงพยาบาลน่ะ อาจารย์เขามาตรวจดูเขาก็บอกโอ้ยดร.อิฐ พี่คิดว่าน้องน่าจะตายแล้วนะ เองกินเหล้าขนาดนี้ข้าคิดว่าเองจะตายว่างั้น แต่ปรากฏว่า ตรวจตับตรวจหัวใจตรวจปอดตรวจ เลือดตรวจไขมัน ทุกคนเซอร์ไพรส์มากว่า ร่างกายของผมมันยังดีอยู่เลยอะ <laughs> คือทั้งที่ใช้ชีวิตแย่นะ คืออาชีพทางนี้นะสถาปนิกวิศวกรอย่างเงี้ยออกหน้างานสนามตลอดมันใช้ชีวิตแบบเปลืองมากเลย เราก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่า มันต้องช้ำมันต้องเละหมดแล้วไงตัวข้างในเราอะ ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์แฮะ มันยังดีอยู่นะ คือแทนที่จะเหลือแค่ประมาณสักไม่เกิน 50% อะไรเงี้ย เขาตรวจ อาจารย์หมอบอกว่าเฮ้ยนี่มัน 80% เลยนะว่างั้น80 กว่า 90 นะ นั่นแหละมันก็เลยมีกำลังใจไง มันก็เลยมีกำลังใจ คือตอนแรกเนี่ยเลิกเพราะว่าความกลัว แต่พอหลังๆมาในความกลัวเนี่ยมันทำให้ ไม่ใช่แรงบันดาลใจที่ดีเลย การที่เราต้องต่อสู้กับอะไรเพราะกลัวเนี่ยมันไม่ค่อย มีประสิทธิภาพเท่ากับ แรงบันดาลใจที่เป็น positive approach นะ คือถ้าเรารู้สึกว่ามันกำลังจะสร้างสิ่งที่ดีให้เราอ่ะ มันมีกำลังใจมันมีความสุขมันทำด้วยความปิติอิ่มอะไรนะ อิ่มเอมอะเนาะ นะฮะมันมีแรงบันดาลใจดีกว่ากันเยอะเลย พอตรวจแล้วก็บอกว่าร่างกายมันยังไม่ได้พังมันมีพลังใจนะ นั่นแหละครับ ก็ตั้งแต่ตอน โน้นมาเนี่ยนี่จะ3 ปีแล้ว คือ ผมก็เลิกเลยอะ ครับ แล้วตอนนี้ก็หันมาทำ ดูแลเรื่อง อาหารการกินด้วยควบคุมหนักมันถึงได้ผอมอย่างนี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะ ส่วนสำคัญเลยคือเหล้าเบียร์เลิกไปเลยแล้วน้ำหวานขนมหวานเนี่ยไม่กิน แล้วก็ ตอนนี้ มาทำ IF เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกเรื่อง IF นี่เลยผอมไปเลยนี่กลายเป็นอย่างนี้เลย <laughs> เมื่อตอนหนุ่มๆผมเคยเป็นนายแบบนะจะบอกให้ สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนี่ผมเดินแบบหารายได้นะ แถวมาบุญครองแถวสยามสแควร์เดินประจำได้เงินใช้ไง หุ่นดีสมัยนั้น หลังจากเรียนจบมาก็เป็นตาอ้วน <laughs> แล้วนี่ตอนอายุจะ50นี่ดันมีคนไปเชิญไปเดินแบบด้วยกลับมาหุ่นดีใหม่ <laughs> ประหลาดมาก <chuckles>